ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันพุธที่ 28 ตุลา 2563 ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 16 นาฬิกา48 นาที ก็สำหรับคลิปนี้คงเป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคยครับ พอดีว่าฝนไล่แล้วได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้มาแนะนำเพื่อนๆสำหรับ การลดต้นทุนในเรื่องของฟางที่เอามาให้วัว แต่ไม่แนะนำให้ใช้แบบนานๆยาวๆนะครับ คือแนะนำให้ใช้กรณีที่ฉุกเฉิน เหมือนผมนะตอนนี้ก็คือ น้ำท่วมน้ำหลากไม่สามารถที่จะไปตัดหญ้าได้ในเปียก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดนะ <laughs> แล้วต้องไปซื้อฟาง ฟางก็3ก้อนร้อยวันหนึ่งหมดไป3ก้อนนะครับ ก็จะมีตัวเนี้ยผมให้กินแบบบุฟเฟ่เลยนะ คือจะให้น้อยก็สงสารมันเวลามันเห็นผมมานี่คือมันจะร้องเรียกเลยนะ ผมก็เลยใส่ให้ทั้งก้อนไปเลย สรุปคือมันกินหมดวันละก้อน <laughs> โอ้ คือยังไงอะผมหมดค่าอาหารวัวไปวันละร้อยแน่นอน คือการันตีได้ ผมก็เลย หาทางออกด้วยการไปปรึกษาท่านอาจารย์ว่าพอมีวิธีไหนไหม ท่านอาจารย์ก็แนะนำมาให้ไปซื้อเป็นเกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุเสริมเป็นแบบนี้ ตอนนี้พี่แกกำลังกินอยู่นะ แต่แบบมันก็เหมือนหมดไวเหมือนกันนะ ผมซื้อมา ตอนประมาณ แถวต้นเดือนอะคือณวันนี้มันหมดแล้วตัวนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนให้นะ เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวาน ก็มาแนะนำเพื่อนๆ พูดถึงไหนแล้วเมื่อกี้ เขาจะมีอยู่2สีคือสีขาวกับสีแดงก้อนละประมาณ40บาท ตัวเนี้ย40สีขาว40ตัวแดง30ตัวแดงมันเหมาะกับโคขุนนะครับวัวขุน แล้วสีขาวนี้มันเหมาะกับ วัวที่เป็นแม่ลูกก็คือวัวแม่พันธุ์ น่าจะประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็ถามแกมา <laughs> คือรายละเอียดแบบอื่นๆก็คงต้องไปศึกษาเองเพิ่มเติมนะ เขาก็จะมีบอกในนี้อยู่ ผมไม่ใช่นักวิชาการก็อธิบายไม่ถูกหรอก คือมาบอกได้แค่ว่า มันใช้แล้วมันโอเค มันลด ปริมาณฟางได้จริงๆ ทำไมมันถึงลดได้ก็คือ ตัวเกลือตัวเนี้ยเขาเค็ม เขาเค็ม พอเขากินแบบเค็มปุ๊บ เหมือนคนเรากินเค็มปุ๊บ ก็ต้องวิ่งหาน้ำแบบกินน้ำบ่อยใช่ไหม พอมากินน้ำปุ๊บ เราจะให้ตัวนี้ไปด้วย นี่เป็นเกลือเม็ด เราจะละลายเข้าไปในน้ำเลย ก็ใส่สักกำสองกำอะ ละลายเข้าไปในน้ำ พอเขากินน้ำเยอะปุ๊บ เหมือนท้องเขาอืดแบบนี้ หรือว่า ฟางมันขยายตัวในท้องหรือเปล่า เหมือนเส้นมาม่า เคยกินมาม่าดิบทำไม <laughs> กินน้ำตามเหมือนมันแบบขยายตัวในท้องหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ สรุปคือฟาง1ก้อน เอาสรุปแบบผลเลย คือจะหนีฝนแล้ว <laughs> ฟาง1ก้อน พี่แกกินได้2วัน จากแต่ก่อนกินได้แค่1วัน อันนี้แบบเห็นผลชัดเจนคือครึ่งต่อครึ่ง พอมาหักหารกับตัวเนี้ย ตัวนี้ก้อนละ 40 บาท มันกินประมาณ น่าจะเกินครึ่งเดือนนะครับ ประมาณ 3 อาทิตย์น่าจะได้อะ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แถวเนี้ย ผมก็ไม่แน่ใจวันที่ผมเอามาครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็ตีไปสัก 3 อาทิตย์ก็ได้หล่อๆในนานๆหน่อย <laughs> เหมือนให้มันคุ้มหน่อยเนาะ <laughs> คือผมไม่แน่ใจนะ ในระยะเวลาที่มันกิน ก็ คาดว่าสัก 3 อาทิตย์ มันจะได้รีบจบคลิปเนาะ <laughs> เพื่อนๆต้องไปลองดูเองคือมันลดได้จริงๆ คือฟางจากปกติกินวันละ 1 ก้อน กลายเป็น 1 ก้อนกินได้ 2 วัน ก็เป็นการช่วยลดต้นทุนในเรื่องของฟางไปได้เยอะเลย ถ้าปกติ ฟาง 1 ก้อนกินได้ 1 วันใช่ไหมใน 1 วันนะผมจะหมดอยู่ 100แต่อันเนี้ยมันเปลี่ยนไปก็คือ 2 วันผมหมดไป 100 มันก็ค่อนข้างที่จะคุ้ม เพราะว่าราคาของเกลือแร่ตัวเนี้ยมันอยู่แค่ก้อนละ 40 บาท 40 บาทอยู่ได้ 3 อาทิตย์ คุ้มไหมครับ 40 บาทอายุ กว่าจะกินหมดเนี่ยมันอยู่ที่ 3 อาทิตย์ อันนี้พูดหล่อๆนะอาจจะ 2 อาทิตย์กว่าก็ได้มั้ง <laughs> ผมจำวันเวลาแบบเป๊ะๆไม่ได้ไง เพราะว่าผมไม่ได้มา คุยตั้งแต่ตอนแรกเนาะ ก็ ไปลองใช้งานดูครับไปลองใช้งานดู ก็สำหรับสถานที่ซื้อสามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับ ถ้าใครแบบหาไม่ได้จริงๆ ร้านอาหารสัตว์หาไม่ได้เลย หาไม่เจอก็ชี้เป้า Shopee ครับ มีขายพี่แกขายสากกระเบือยันเรือรบจริงๆ <laughs> ก็ลองไปหาซื้อมาทดลองดู เป็นการลดต้นทุนเราไปด้วยแต่ถ้าจริงแบบทำวิธีนี้นานๆไปผมว่า แบบยังไงมันสงสารครับสงสารวัวก็คือควรที่จะเอามาใช้ในระยะเวลาที่แบบเราเดือดร้อนจริงๆ คือหาหญ้าให้ไม่ได้แบบเนี้ย มันค่อนข้างที่จะโอเคกว่า มันไม่ดูเป็นการทารุณวัว <laughs> จนเกินไป ถ้าจริงถึงมีหญ้ามาให้ผมลองตัดหญ้ามาให้นะเขาก็กินหญ้าไม่ค่อยเยอะนะครับ คือเหมือนเขาอิ่มน้ำไปอ่ะ คือกินน้ำเยอะแล้วมันอิ่มแล้วกินหญ้าอีกไม่ค่อยจะได้ มันก็ดูไปเหมือนยังไงเหมือนการทารุณพี่แกยังไงก็ไม่รู้นะ ผมก็สงสารนะ <laughs> คือถ้าสถานการณ์ปกติผมก็คงจะเลิกให้ หรือว่าจะ ยังไงอาจจะให้ในปริมาณที่น้อยลงแบบนี้ จะได้ไม่ดูเหมือนการทารุณกรรมมัน <laughs> ก็สงสารไง ที่จริงมันก็ไม่ได้แบบดูผอมดูอะไรนะครับ ให้กินแบบนี้มันก็ดูอ้วนแต่ไม่รู้ว่าอ้วนน้ำหรือเปล่าเหมือนคนเรากินน้ำแบบเยอะ มันก็เหมือน ท้องมันโตแต่ที่จริงข้าวไม่กี่คำหรอกมีแต่น้ำแบบเนี้ย